คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ก็อยู่กับกิเลนเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็อยู่กับนาค่ายเกตเวทหนึ่งหกแปดนะครับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะครับ กดไปก่อนท่านผู้ชมกดไปก่อน เคมะ สวย เอ สอง เอ แถวสามครับ ลุยไปเลยกับไม้แรก สิบเริ่มต้นด้วยคูณสองนะครับท่านผู้ชม เก้าที สิบนะครับ อย่างนี้ครับดีห้าเปิดอ่ะ <laughs> เปลี่ยนเป็น เค ไหมเหรียญห้อยก็ได้ สวยแล้วก็ได้เหรียญห้อยกับสิบนะครับ คิว แถวสามลงมา เจ ก็ได้ อือหือ ไหแถวหนึ่งครับ ไหแถวหนึ่งนี่นี่ไงท่านผู้ชม เอ สาม คิว สอง เหรียญห้อยหนึ่ง เอ สาม คิว สอง เหรียญห้อยหนึ่ง นั่นไงเหรียญห้อยปังเข้าให้ครับท่านผู้ชม สุดเจ๊งนะครับหนึ่งสี่หนึ่งสอง สามเปิด สองเปิดสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ยังบวกหนึ่ง free spin นะครับเอาให้รอดท่านผู้ชมเอาให้รอดอีกไม่กี่อึดใจจะ รอดนี่ไงท่านผู้ชม แล้วก็ได้คิวนะครับ ติดตามมาเป็น เจ สวยไหแถวหนึ่งไหมไหแถวหนึ่งมาหรือเปล่า นึกว่าไหแถวหนึ่งจะมาอีกนะครับสองเปิดท่านผู้ชม สวยหรู ไปต่อสิบสามนะครับ แจม เหรียญห้อยแถวสองครับท่านผู้ชม แยกย้ายดิท่านผู้ชมอยู่ไหมอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ